สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภากร บุญเอนก รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์สามศูนย์สี่หกสี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการสรุปผลการทดลองที่ สาม นะคะ เรื่องการรับค่าสัญญาณอนาล็อกค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในส่วนของโปรแกรมกันก่อนค่ะ ส่วนของโปรแกรมนะคะ จะมีการทำการประกาศตัวแปรชนิด integer นะคะ ทั้งหมด สาม ตัวก็คือ หนึ่ง sensor pin ค่ะ เท่ากับ เอ สาม ก็คือกำหนดให้ขา sensor pin คือขา เอ สาม นะคะ สอง นะคะ ก็คือ แอล อี ดี pin เท่ากับ สิบสาม ก็คือให้ขา สิบสาม นะคะ เป็นขา แอล อี ดี สาม ก็คือ sensor value ค่ะ ก็คือเป็นตัวแปรที่จะใช้เก็บค่าสัญญาณอนาล็อกนะคะ ให้มีค่าเริ่มต้นเท่ากับ ศูนย์ ในส่วนของ setup นะคะ ก็คือจะประกาศให้ แอล อี ดี pin นะคะ หรือขา สิบสาม ที่เราประกาศไว้เนี่ย เป็นขา output serial begin นะคะ ก็คือเป็นการประกาศให้ทราบว่าเป็นการสื่อสารแบบอนุกรมนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของ void loop ค่ะ ในส่วนของ void loop นะคะ sensor value นะคะ จะเท่ากับค่า analog นะคะ ที่สามารถอ่านได้จากขา เอ สาม นะคะ โดยเมื่อเราอ่านค่า analog จากขา เอ สาม ได้แล้วจะนำไปเก็บไว้ในตัวแปร sensor value ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีการ print show นะคะ ก็คือแสดงผลของค่า analog ที่อ่านได้เนี่ย ออกทางหน้าจอนะคะ จากนั้นก็จะทำการเรียกฟังก์ชัน Blinky ค่ะ ที่เก็บค่า sensor value ไว้อยู่ ซึ่งฟังก์ชัน Blinky นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการกำหนดเงื่อนไขนะคะ ในการแสดงผล ก็คือถ้า sensor value นะคะ ค่า analog ที่อ่านได้เนี่ย มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ หกร้อย นะคะ ก็จะสั่งให้ แอล อี ดี ติดนะคะ โดย delay นะคะ ก็จะเท่ากับค่าค่าสัญญาณอนาล็อกที่อ่านได้ หรือถ้าค่าสัญญาณอนาล็อกที่อ่านได้นะคะ มีค่ามากกว่า หกร้อย นะคะ ก็จะให้ แอล อี ดี ดับนะคะ ซึ่งมากกว่าน้อยกว่าเนี่ย ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่า sensor value มากกว่าเท่ากับ หกร้อย เนี่ย ก็จะเปรียบเสมือนว่า เฮ้ย น้อยกว่าเท่ากับ หกร้อย เนี่ย ก็จะเปรียบเสมือนว่ามันมีความมืดนะคะ ก็คือมันมืด ก็จะให้ไฟติด แต่ถ้ามากกว่า หกร้อย ก็แปลว่ามันมีความสว่างนะคะ ก็จะให้ไฟดับนะคะ ซึ่งเมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จนะคะ ลำดับต่อมาก็ต้องทำการ verify ค่ะว่าโปรแกรมของเรานะคะ มีข้อผิดพลาดหรือ error อะไรหรือไม่นะคะ ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดนะคะ ก็จะแสดงผลดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการอัปโหลดนะคะ ลงไปยังบอร์ด Arduino ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อัปเดต เอ้ย ก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของผลการทดลองนะคะ อุปกรณ์ของเราที่เราใช้ในการทดลองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย แอล ดี อาร์ นะคะ ตัวต้านทานปรับค่าได้แล้วก็ แอล อี ดี ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือบอร์ด Arduino ของเรานั่นเองค่ะ Arduino Uno อาร์ สาม นะคะ การต่อวงจรนะคะ ก็จะเป็นไปดังภาพนะคะ ก็จะมีการเชื่อมขาของ แอล ดี อาร์ กับขาของตัวต้านทานปรับค่าได้เข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งปกติอะค่ะ ตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ย ขากลางของเขาอะค่ะ ขาที่สองเนี่ยจะเป็นขาที่ใช้ในการส่งค่าสัญญาณอนาล็อกเช่นเดียวกัน แต่ในครั้งนี้นะคะ เราจะให้ทำการรับค่าสัญญาณอนาล็อกจากขา แอล ดี อาร์ ดังนั้นนะคะ เราจะจ้ำขาสองและขาสามของตัวต้านทานปรับค่าได้อะค่ะ จ้ำเข้าด้วยกันเพื่อเป็นการช็อตนะคะ ให้ให้มันช็อต คือเราจะไม่ใช้นะคะค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ต่อวงจรดังนี้เลยนะคะนะคะค่ะ ซึ่งผลการทดลองนะคะ เรามาดูกัน ตอนนี้นะคะที่สังเกตได้อยู่ก็คือว่าเห็นว่าไฟดับใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองเอามือนะคะ ไปปิดแสง เห็นไหมคะ พอปิดปุ๊บแสงมันจะสว่างขึ้นอ่าลองเอาออกปุ๊บ คือความจริงเนี่ย ไฟในห้องนี้ค่ะ มันไม่ค่อยสว่าง ก็คือเราเขียนโปรแกรมไว้เพื่อที่แบบว่าอ่ะเราลดความสว่างของไฟก็คือถ้า ถ้ามันมีไฟอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้ไฟมันติดนะ แต่ถ้าว่าอ่ะเนี่ยมีมือเราเข้ามานะคะ ไฟก็จะดับแบบนี้ คือเดี๋ยวมันเหมือนเป็นการปิดไฟ แล้วเรามาดูในส่วนของผลการแสดงผลนะคะ Serial Monitor นะคะ เราก็คลิกที่ Serial Monitor นะคะ เพื่อดูการแสดงผลนะคะ สังเกตไหมคะว่าค่าเป็นยังไง เนี่ยค่ะ เมื่อค่ามัน ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อ่า อันนี้เนี่ย ตอนนี้นะคะ ดิฉันกำลังหมุน หมุนนะคะ ตัวต้านทานปรับค่าได้ เนี่ยเราหมุนมาฝั่ง ฝั่ง หมุนไปทางฝั่งขวานะคะ หมุนไปทางฝั่งขวา ค่ามันจะน้อยลงค่ะ เมื่อค่ามันน้อยลงนะคะ แอล อี ดี ก็เลยติดแบบนี้ อ่า เราลองหมุนไปทางฝั่งซ้าย หมุนไปทางฝั่งซ้าย ค่ามันจะมากขึ้นค่ะ แอล อี ดี ก็จะดับนะคะ ซึ่งค่าความจริงมันก็สูงสุดที่ สองพัน เอ้ย ที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราลอง อันนี้ก็คือค่าที่มันแสดงผลเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับ มันจะขึ้นอยู่กับ เอ่อ มันจะขึ้นอยู่กับความสว่างของห้องเราด้วยนะ ก็คือว่าความเข้มแสงในห้องเราเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะแสดงผลออกมาเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองเปิด ลองเปิดแฟลชนะคะ ลองเปิดแฟลชใส่มันดูนะคะ มันจะให้ค่าที่สูงสุดของมันออกมานะคะ นี่ค่ะ จ่อเข้าไปเลย ค่ะ ก็ค่าเห็นไหมคะ ค่ามันก็จะเป็นพันหลักพันขึ้นไปแล้วค่ะ นะคะ จ่อ อันนี้คือการจ่อไฟนะคะ คือเราจ่อไฟให้มันเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าค่าสูงสุดที่มันสามารถอ่านได้เนี่ยค่ะเท่าไหร่ เห็นไหมคะ เป็นพันยี่สิบเอ็ด พันยี่สิบสาม อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือหลักการทำงานของวงจรนี้นะคะ ก็คือให้ใช้ แอล ดี อาร์ มาในการควบคุมแสงนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราปิดไฟ ปิดไฟเห็นไหมคะ ไฟก็จะติดเปิด คือแสงสว่างนี่มันมีแสงสว่างจากแฟลชด้วยนะคะ ไฟมันก็จะดับ อ่ะ ปิด ปิดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ